ใครมีปัญหาผิวมองที่หน้าจอเลยค่ะ แล้วจะชวนสวยและรวยมากไปด้วยกัน เพราะว่าจ่ายเงินบาทเดียวกัน แต่ว่าได้ปริมาณมากกว่าจะมากขนาดไหนต้อนรับคุณเชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคนนะฮะวันนี้นะครับสดๆจากอมรินทร์นะฮะคือที่บอกว่าจ่ายเงินเท่ากันได้ปริมาณมากกว่าเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับเคยซื้อเซรั่มผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน TikTok นะครับซึ่งขวดเนี่ยจะประมาณนี้คือ 15 ml ถึง 30 ml นะครับซึ่งแม้กระทั่งแม่บ้านผมเองก็ใช้นะ
ค่ะ
เขาก็เคยสั่งมาเก็บปลายทางให้ผมในจ่ายเงินให้นะครับ390 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเป็นเหตุการณ์จริงครับที่มีแฟนคลับของเราและชอบใช้เซรั่มเหมือนกันครับชื่อว่าคุณฟ้านะฮะจากจังหวัดกาญจนบุรีนี่คว่ำให้ดูเลยครับว่าใช้ไป 10 ขวดจริงๆ แต่ว่าที่เป็นเซ็ตโกคาเวียของเราเนี่ยตัวอื่นไม่ใช้เลยนะ
ค่ะ
คือติดใจแต่เซรั่มครับเพราะว่าทำให้ผิวกระจ่างใสทำให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นนะครับแล้วก็จุดด่างดำและดูจางลงทีนี้ของอันอื่นที่ไม่ใช้เอาไปแจกแม่ครัวเอาไปแจกแม่บ้านนะครับก็เลยกลายเป็นไอเดียของบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดครับว่าเราจะทำไซส์พิเศษนะฮะทวนอีกทีนึงครับนี่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ 15 ml เนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์1ถึง10 วันนะที่ทุกคนจ่ายอยู่ใน TikTok ก็คือ 390 แต่ถ้า 30 ml ครับ 690 จะใช้ได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแต่นี่ครับที่วางอยู่ตรงนี้คือไซส์นี่ฮะมาตรงนี้ครับไซส์ 100 ml นะครับคือเราเอาเนี่ยเอามาหงำนะภาษาอีสานเรียกว่าหงำคือเอามาบังมิดให้มันมิดซีรีส์แบบนี้นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์จ่ายถูกกว่า 30 ml อีกน้องทรายแต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยให้ดูนะครับว่าขนาด
ค่ะ
100 ml ที่เราขึ้นโมมาใหม่เนี่ยนะครับคือแบบนี้เลยนะครับคือเทไปเนี่ยจ่ายเงินบาทเท่ากันนะครับแต่ใช้ได้ปริมาณเนี่ยมากขึ้นถึง 5 เท่า 10 เท่านะครับแล้วตัวนี้เป็นทองคำเข้มข้นเป็นไข่ปลาคาเวียร์เข้มข้นนี่เทแบบนี้แล้วพอแต่ 100 ml ครับ R&D เช็คมาแล้วว่าเหยาะได้ทั้งหมด 5 เดือนเลยนะครับร่วมประมาณ 5 เดือนนะฮะแล้ววันนี้ครับต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ยังคงอุดมไปด้วยสิ่งที่ทุกคนชอบอยู่ตลอด 3 ปีครับก็คือไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับที่ให้คุณค่าเนี่ยก็คือเป็นโปรตีนอยู่แล้วเพราะว่ามาจากปลานะครับตัวนี้นำเข้ามาจากเกาหลีใต้เลยแล้วก็เอาทองคำเนี่ย 24K จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาทำให้ผิวหน้าเนี่ยและดูกระจ่างใสเหมือนพี่คนนี้ครับจะเรียกพี่ก็ไม่ได้เรียกป้าแล้วกันป้าอำครับอายุ 50 แล้วเพราะผมเพิ่ง35เนาะป้าอำอายุ 50เนี่ยก็คือบอกว่าหน้าเนี่ยรู้สึกว่าอิดโรยเพราะว่าโดนแดดมา 50 ปีแล้วแต่งหน้ามา 50 ปีแล้วทีนี้ครับพอเห็นเราขายโกเซรั่มครับเลยอยากลองใช้บ้างแล้วเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากแล้วเขาประทับใจมากเขาเหยาะครับจนนี่ครับเป็นภาพที่ใช้ไปต่อเนื่องเนี่ยอย่างเป็นประจำนะครับกลายเป็นน้องอำไปแล้วนะเรียกว่าน้าอำแล้วกันจากป้าอำเป็นน้าอำนะครับเพราะว่าในวัย 50 ปีเนี่ยหน้าใสออกจากบ้านได้นะครับตัวนี้แหละคือคุณค่าของไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใส่ทองคำ 24K จากประเทศเกาหลีเข้าไปซึ่งกล่องเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะดาราใช้ไหมเซรั่มแบบนี้ต้องมีดารามาการันตีนะมีเหมือนกันครับชื่อว่าคุณจอห์นสันนะครับในวัย 40 ปีคือคุณจอห์นสันเนี่ยมีริ้วรอยนะครับก็เรียกได้ว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแต่งหน้าเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลืองเครื่องสำอางนะทีนี้เขาก็บอกจอห์นสันเอ้ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ลูกผู้ชายไม่ตะพด
โอ้ ค่ะ โอ้
ไปทำอะไรกับหน้าหน่อยนะฮะจอห์นสันก็เลยซื้อโกเซรั่มของเราเนี่ยไปเหยาะอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนี่ทุกวันนี้ครับยิ้มขึ้นมาไม่มีรอยแล้วนะครับเรียกได้ว่าประทับใจมากนะครับผิวหน้าแลดูตึงแบบนี้เลยใครอยากได้ประสบการณ์แบบนี้ครับ